ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Disaster Recovery นะครับ หรือ DR นะครับDR นะครับ Disaster Recovery เนี่ยเป็นกระบวนการนะครับ และชุด ขั้นตอนที่ออกแบบมาเพื่อ กู้คืนและฟื้นฟูระบบ IT นะครับ ข้อมูลและการดำเนินธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ เช่น เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ การโจมตีทางไซเบอร์นะครับ หรือความล้มเหลวของระบบอย่างรุนแรง วัตถุประสงค์หลักของ DR นะครับ คือการทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินการได้เร็วที่สุด โดยมีผลกระทบน้อยที่สุดครับ องค์ประกอบหลักๆของ Disaster Recovery นะครับ หรือ DR เนี่ยก็จะมีเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับ การระบุและวิเคราะห์ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งจะมีผลกระทบต่อระบบและข้อมูลขององค์กร เช่น การโจมตีทางไซเบอร์ ไฟไหม้นะครับ น้ำท่วมเป็นต้นนะครับ การประเมินความเสี่ยงเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการในการระบุนะครับ ความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินการขององค์กรครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับระบบ IT และข้อมูลนะครับ วัตถุประสงค์หลักเนี่ยของการประเมินความเสี่ยงคือการทำความเข้าใจถึงความเสี่ยงที่องค์กร เผชิญ เพื่อที่จะสามารถพัฒนากลยุทธ์และมาตรการในการลดผลกระทบเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขั้นตอนสำคัญในการประเมินความเสี่ยงนะครับ ก็จะต้องมีการระบุความเสี่ยง นะครับ การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น เช่น การโจมตีทางไซเบอร์นะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การทำงานผิดพลาดของฮาร์ดแวร์ หรือการเกิดไฟฟ้าดับนะครับ จะต้องมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับ วิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับความเสี่ยงเหล่านั้น โดยพิจารณาถึงความรุนแรงและความเป็นไปได้ในการเกิดเหตุนะครับ มีการประเมินความเสี่ยงนะครับ มีการจัดลำดับความสำคัญของความเสี่ยง โดยพิจารณาถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดสูง และมีผลกระทบรุนแรง เพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแผนรับมือนะครับ มีการกำหนดมาตรการลดความเสี่ยง นะครับ การพัฒนาและการ ดำเนินตามมาตรการที่เหมาะสมเพื่อควบคุมและลดความเสี่ยงนะครับ เช่น การติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้น การเพิ่มการสำรองข้อมูล การจัดทำแผนนะครับ DR นะครับ การตรวจสอบและการติดตามผลนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบและการติดตามความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงแผนและมาตรการป้องกันตามความจำเป็นนะครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัททำการประเมินความเสี่ยงโดยเริ่มจากการจัดทำรายการภัยคุกคามที่อาจส่งผล ต่อระบบ เช่น การโจมตี DDoS นะครับ การรั่วไหลของข้อมูล หรือความเสียหายจากไฟไหม้นะ จากนั้นทำการวิเคราะห์ผลกระทบและความเป็นไปได้ในการเกิดเหตุ ซึ่งส่งผลให้บริษัทได้ตัดสินใจลงทุนในระบบสำรองข้อมูล และการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินความเสี่ยงนะครับ เช่น NIST Risk Management Framework นะครับ NIST นะครับ เป็น framework ที่ช่วยในการวิเคราะห์ระบุวิเคราะห์ จัดการความเสี่ยงในองค์กรนะครับ ต่อมา ISO 31000 นะครับ ก็เป็นมาตรฐานสากลสำหรับการบริหารจัดการความเสี่ยง ที่ใช้ในการพัฒนาแนวทางและวิธีปฏิบัติในการประเมินความเสี่ยงนะครับ หรือจะเป็น ตัวซอฟต์แวร์ชื่อว่า Risk Watch นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการระบุและวิเคราะห์ความเสี่ยง พร้อมทั้งจัดทำรายงานการประเมินความเสี่ยงได้นะครับ 2เรื่องของแผน สำรองข้อมูลนะครับ Data Backup Plan นะครับ ก็เป็นกระบวนการและขั้นตอนที่กำหนดขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลสำคัญขององค์กรเนี่ยได้รับการสำรองอย่างปลอดภัย และสามารถกู้คืนได้เมื่อเกิดความสูญเสียหรือความเสียหายนะครับ วัตถุประสงค์หลักของแผนนี้คือการป้องกันการสูญเสียข้อมูลถาวร และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะครับต่อการดำเนินงานขององค์กรนะครับองค์ประกอบหลักนะครับของแผนการสำรองข้อมูลเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของการ ระบุข้อมูลสำคัญ นะครับ ว่า ข้อมูลประเภทไหนที่จำเป็นจะต้องมีการสำรอง เช่น ฐานข้อมูลลูกค้า เอกสารทางการเงินนะครับ หรือไฟล์โครงการต่างๆนะครับ ต่อมาการเลือกวิธีการสำรองข้อมูลนะครับ เช่น การสำรองข้อมูลแบบเต็มนะครับ full backup นะครับ การสำรองข้อมูลเฉพาะที่เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือการสำรองข้อมูลแบบผสมผสานเป็นต้นนะครับ จะต้องมีการกำหนดความถี่ในการสำรองข้อมูลนะครับ เช่น การสำรองข้อมูลทุกวัน การสำรองข้อมูลทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูลและความสำคัญในการกู้คืนครับ จะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลสำรองนะครับ การเลือกสถานที่ในการจัดเก็บข้อมูลสำรอง เช่น จัดเก็บในเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรนะครับ จัดเก็บในฮาร์ดไดรฟ์ ภายนอกนะครับ หรือการจัดเก็บ บนคลาวด์เพื่อป้องกันความสูญเสียข้อมูลในกรณีที่เกิดเหตุขัดข้องในสถานที่เดียวนะครับ จะต้องมีการเข้ารหัสและรักษาความปลอดภัยข้อมูลนะครับ การเข้ารหัสข้อมูลสำรองเพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต และการกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม เช่น การควบคุมการเข้าถึงข้อมูลสำรองเป็นต้นนะครับ มีการทดสอบการกู้คืนข้อมูล นะครับ จะต้องมีการทดสอบการกู้คืนข้อมูลเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลสำรองเนี่ยสามารถกู้คืนได้จริงในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ มีการตรวจสอบและอัปเดตแผนนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบและอัปเดตแผนการสำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แผนยังคงมีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการขององค์กรนะครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัทได้จัดทำแผนการสำรองข้อมูลโดยเลือกใช้การสำรองข้อมูลแบบ incremental backup นะครับ หรือทุกวัน และการทำสำรองข้อมูลแบบ full backup หรือทุกสัปดาห์ นะครับ ข้อมูลสำรองก็จะถูกจัดเก็บทั้งในเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรและ บนคลาวด์เพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ โปรแกรมที่ใช้นะครับ อย่างเช่น Acronis True Image นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่สามารถทำการสำรองข้อมูลทั้งในระบบคลาวด์และอุปกรณ์ภายนอก พร้อมด้วยฟีเจอร์การเข้ารหัสและการกู้คืนข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ โปรแกรม Backup Exit นะครับ ก็ เป็นซอฟต์แวร์จากทางด้าน Veritas ที่สามารถจัดการการสำรองข้อมูลในระบบเครือข่าย และการกู้คืนข้อมูลแบบอัตโนมัตินะครับ โปรแกรม Carbonite นะครับ เป็นบริการสำรองข้อมูลบนคลาวด์นะครับที่เหมาะ สำหรับธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลาง นะครับ ให้ความสามารถในการสำรองข้อมูลและการกู้คืนข้อมูลที่สะดวกและรวดเร็วนะครับ อ่ะสามนะครับ การกำหนด RTO และ RPO นะครับ RTO คือ Recovery Time Objective นะครับ แล้วก็ RPO ก็คือ Recovery Point Objective RTO คือระยะเวลาที่ระบบต้องกลับมาใช้งานได้หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับ และ RPO คือจุดเวลาล่าสุดนะครับที่ข้อมูลสามารถกู้คืนได้ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็จะกำหนดขอบเขต ของการแผนการฟื้นฟูข้อมูลนะครับ <coughs> RTO นะครับลองมาดูความหมายก็คือระยะเวลาสูงสุดที่ระบบหรือบริการต้องกลับมาใช้งานได้หลังจากเกิดเหตุขัดข้องหรือภัยพิบัติ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานขององค์กรในระดับที่ยอมรับได้นะครับ ตัวอย่าง บริษัทตั้ง RTO ไว้ที่ 4 ชั่วโมง หมายความว่าหลังจากเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยระบบจะต้องถูกกู้คืนและพร้อมใช้งานภายใน 4 ชั่วโมงนะฮะเพื่อให้การดำเนินธุรกิจกลับมาเป็นปกติ นะครับ การประเมิน RTO เนี่ยก็จะถูกกำหนดโดยการพิจารณาถึงผลกระทบทางธุรกิจ และความต้องการในการใช้งานระบบ เช่นระบบที่สำคัญต่อธุรกิจอาจมี RTO ที่ต่ำนะครับ เพราะการหยุดชะงักนานเกินไปเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายมากนะ นี้ RPO นะครับ Recovery Point Objective นะครับ คือจุดเวลาที่กำหนดว่าองค์กรเนี่ยสามารถยอมรับการสูญเสียข้อมูล ที่เกิดจากเหตุขัดข้องได้ในระดับไหน โดยกำหนดเป็นเวลาสูงสุดระหว่างการสำรองข้อมูลครั้งล่าสุด และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวอย่าง หากกำหนด RPO ไว้ที่ 1 ชั่วโมงนะครับหมายความว่าในกรณีที่เกิดปัญหาขัดข้องเนี่ยองค์กรยอมรับได้ที่จะสูญเสียข้อมูล ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงล่าสุดก่อนเกิดเหตุนะเป็นต้น การประเมิน RPO ก็จะถูกกำหนดโดยพิจารณาถึงความสำคัญของข้อมูล และการยอมรับต่อการสูญเสีย เช่น ระบบการเงินหรือฐานข้อมูลลูกค้าที่สำคัญอาจมี RPO ที่ต่ำนะเพราะข้อมูลที่สูญหายไปแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลกระทบอย่างมากนะ ความแตกต่างระหว่าง RTO และ RPO นะครับ RTO กำหนดเวลาสูงสุดที่ระบบต้องกลับมาใช้งานได้ นะครับ RPO กำหนดปริมาณข้อมูลสูงสุดที่องค์กรสามารถยอมรับการสูญเสียได้นะครับ อีกตัวอย่างนะครับ บริษัทกำหนด RTO สำหรับระบบ ERP ที่ 2 ชั่วโมงนะครับเนื่องจากระบบนี้เป็นระบบที่สำคัญ นะครับในการดำเนินธุรกิจ และมีการกำหนด RPO ที่ 15 นาที เพื่อให้มั่นใจว่าการสูญเสียข้อมูลที่เกิดขึ้นในกรณีที่ระบบล่มเนี่ยจะอยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้โดยไม่มีผลกระทบที่สำคัญ นะครับ โปรแกรมที่ใช้การจัดการเรื่อง RTO และ RPO ก็อย่างเช่น Veeam Backup นะครับ Veeam Backup and Replication ก็เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการกู้คืนระบบ และข้อมูลเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยสามารถกำหนด RTO และ RPO ได้อย่างยืดหยุ่นนะครับ โปรแกรม Datto นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีความสามารถในการสำรองข้อมูลและการกู้คืนระบบได้ในเวลาที่สั้น เพื่อตอบสนองต่อ RTO และ RPO นะครับ ข้อ 4 นะครับ การจัดทำแผน DR นะครับหรือ DR Plan ก็เป็นกระบวนการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเตรียมความพร้อมและการจัดการเหตุการณ์ฉุกเฉิน ที่อาจทำให้การดำเนินธุรกิจหยุดชะงัก แผน DR เนี่ยก็จะช่วยให้องค์กรสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นและทำให้ธุรกิจกลับมาดำเนินการได้เร็วที่สุดนะครับ ขั้นตอนสำคัญในการจัดทำแผน DR นะครับ มีการระบุทรัพย์สินและระบบที่สำคัญนะครับ มีการทำความเข้าใจว่าระบบใดและข้อมูลใดที่มีความสำคัญต่อการดำเนินงานธุรกิจมากที่สุด เช่น ระบบการเงินนะครับ ระบบ ERP นะครับ หรือฐานข้อมูลลูกค้าเป็นต้นนะครับ การวิเคราะห์ผลทางธุรกิจนะครับ การวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากระบบที่สำคัญเหล่านี้หยุดทำงาน รวมถึงการประเมินผลการเงินนะครับ การดำเนินงานและชื่อเสียงขององค์กรนะครับ มีการกำหนดเป้าหมายการกู้คืนนะครับ การกำหนด RTO และ RPO เนี่ยสำหรับแต่ละระบบเนี่ย เพื่อระบุว่าระบบต้องกลับมาใช้งานได้ภายในเวลาเท่าไหร่ และข้อมูลจะต้องสูญเสียได้ไม่เกินกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ มีการพัฒนากลยุทธ์การกู้คืนนะครับ การสร้างกลยุทธ์ในการกู้คืนระบบ และข้อมูลนะครับ เช่น การสำรองข้อมูลแบบอัตโนมัติ นะครับ การใช้ข้อมูลสำรองนะครับ การใช้ศูนย์ข้อมูลสำรองนะครับ หรือ DR Site นะครับ การใช้บริการคลาวด์เพื่อการฟื้นฟูระบบนะครับ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานนะครับ การจัดทำเอกสารที่ระบุขั้นตอนในการตอบสนองและการกู้คืนระบบอย่างละเอียด รวมถึงการระบุผู้รับผิดชอบ วิธีการสื่อสารและกระบวนการทำงานในแต่ละขั้นตอนเป็นต้นครับ การทดสอบแผน DR นะครับ DR testing ก็จะต้องทำเป็นประจำเพื่อให้แน่ใจว่าแผนสามารถปฏิบัติได้จริงในกรณีที่เกิดเหตุ รวมถึงการจำลองสถานการณ์ต่างๆ เช่น การล่มของระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ มีการฝึกอบรมพนักงานนะครับ การฝึกอบรมพนักงานให้รู้จักวิธีการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยตามที่ระบุในแผน DR นะและมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจน มีการจัดการเอกสารและการสื่อสารนะมีการจัดเก็บและจัดการเอกสารแผน DR อย่างเป็นระบบ รวมถึงการสื่อสารแผนและขั้นตอนต่างๆ กับทีมงานผู้เกี่ยวข้องนะครับ มีการอัปเดตและบำรุงรักษาแผน การตรวจสอบและการปรับปรุงแผน DR เป็นระยะระยะเนี่ยเพื่อให้แผนยังคงมีความสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจและเทคโนโลยีนะครับ ตัวอย่างการดำเนินงานบริษัทได้จัดทำแผน DR โดยสร้างกลยุทธ์การกู้คืนระบบที่ใช้การสำรองข้อมูลแบบเรียลไทม์ในคลาวด์นะครับ และใช้ศูนย์ข้อมูลสำรองในอีกประเทศหนึ่ง การทดสอบแผน DR เนี่ยจะทำปีละ 2 ครั้ง โดยจำลองเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เช่น การโจมตีทางไซเบอร์นะครับไฟไหม้ในศูนย์ข้อมูลหลักเป็นต้นนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการจัดทำแผน DR ก็อย่างเช่น Disaster Recovery as a Service นะครับ เช่น AWS นะครับ หรือ Azure Site Recovery นะครับ บริการเหล่านี้ช่วยให้ธุรกิจสามารถกู้คืนระบบและข้อมูลได้อย่างรวดเร็วในกรณีที่เกิดภัยพิบัตินะครับ มีเครื่องมือที่ชื่อว่า OnSpring นะครับ ก็จะช่วยจัดการแผน DR ที่ช่วยในการสร้างเอกสารและจัดกระบวนการต่างๆ ของแผน DR รวมถึงการทดสอบและการตรวจสอบด้วยนะครับ มี ArcServe UDP นะครับ โซลูชันที่รวมการสำรองข้อมูลและการกู้คืนระบบในแพลตฟอร์มเดียวนะครับ ช่วยในการพัฒนาแผน DR ที่ครอบคลุมข้อ 5 การทดสอบ DR นะครับ DR testing นะครับ ก็คือกระบวนการการตรวจสอบและประเมินว่าแผน DR plan เนี่ยที่ได้จะทำขึ้นมาเนี่ยสามารถดำเนินการได้จริง มีประสิทธิภาพเพียงพอในการกู้คืนระบบ และข้อมูลหลังจากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ การทดสอบ DR เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการรักษาความพร้อมขององค์กรในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะขั้นตอนนะครับในการทดสอบ DR มีการกำหนดวัตถุประสงค์การทดสอบนะครับ ระบุเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการทดสอบ DR เช่น การทดสอบความเร็วในการกู้คืนระบบ การตรวจสอบการทำงานของการสำรองข้อมูล การประเมินความพร้อมของทีมงานเป็นต้นนะครับ มีการเลือกประเภทของการทดสอบนะครับ การทดสอบ DR เนี่ยหลายประเภทที่สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม เช่น Tabletop นะครับ Exercise การจำลองสถานการณ์ผ่านการประชุม หรือการพูดคุยเพื่อทบทวนแผน DR โดยมีการทดสอบจริงนะอาจจะไม่มีการทดสอบจริงนะเป็นต้น Simulation Testing นะครับก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ฉุกเฉินโดยใช้ระบบเสมือนเพื่อทดสอบความสามารถในการกู้คืนนะครับ Full Scale Testing นะครับการทดสอบจริงในสถานการณ์จริงที่เกี่ยวข้องกับการย้ายข้อมูล หรือการกู้คืนระบบจากศูนย์ข้อมูลสำรองเป็นต้นนะครับ มีการเตรียมการทดสอบนะครับ การเตรียมความพร้อมในการทดสอบรวมถึงการจัดเตรียมทรัพยากรที่จำเป็น เช่น ทีมงานอุปกรณ์ข้อมูลตัวอย่าง รวมถึงการแจ้งเตือนผู้ที่เกี่ยวข้องถึงการทดสอบที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ มีการดำเนินการทดสอบนะครับ ก็ดำเนินการทดสอบตามแผนที่วางไว้ โดยการทดสอบต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดในแผน DR นะครับ เช่น การกู้คืนข้อมูลจากระบบสำรอง การย้ายระบบไปยังศูนย์ข้อมูลสำรอง นะครับ หรือการทดสอบความสามารถของระบบในการรับมือกับการโจมตีทางไซเบอร์เป็นต้นนะครับ การบันทึกและการวิเคราะห์ผลการทดสอบ นะครับ ก็จะมีการบันทึกผลลัพธ์ของการทดสอบอย่างละเอียด รวมถึงบันทึกปัญหาหรือข้อบกพร่องที่พบ นะครับ รวมถึงการประเมินว่าการทดสอบนั้นเนี่ยสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งหรือไม่นะครับ มีการปรับปรุงแผน DR ตามผลการทดสอบนะครับ มีการทดสอบอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวอย่างนะครับ บริษัททำการทดสอบ DR แบบ Simulation Testing โดยจำลองการล่มของระบบเซิร์ฟเวอร์หลัก ได้ทดสอบการกู้คืนจากศูนย์ข้อมูลสำรอง ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าระบบสามารถกู้คืนได้ภายในเวลาที่กำหนด RTO นะครับ แต่พบปัญหาในการ sync ข้อมูลบางส่วน จึงมีการปรับปรุงขั้นตอนการสำรองข้อมูล เพื่อให้แน่ใจว่าการข้อมูลในอนาคตเนี่ยไม่มีข้อบกพร่องนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบ DR เช่น IBM นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวางแผนและทดสอบ DR โดยสามารถจำลองสถานการณ์นะครับและตรวจสอบผลลัพธ์ได้อย่างละเอียด นะครับ IBM Orchestration นะครับ VMware นะครับ Site Recovery Manager ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการจำลองและทดสอบการกู้คืนระบบจากศูนย์ข้อมูลสำรอง พร้อมกับการประเมินประสิทธิภาพการกู้คืนนะครับ อีกตัวเป็น Zerto นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ DR ที่ช่วยในการวางแผน และจัดทำเหตุการณ์ภัยพิบัติ จำลองเหตุการณ์ภัยพิบัติ เพื่อให้แน่ใจว่าการกู้คืนระบบและข้อมูลเป็นไปตามที่แผนที่วางเอาไว้นะครับ ข้อ 6 นะครับ การเลือกเทคโนโลยีและเครื่องมือนะครับ การเลือกเทคโนโลยีและเครื่องมือที่เหมาะสมในการจัดการ DR เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้แน่ใจว่าองค์กรสามารถกู้คืนระบบและข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน การเลือกเทคโนโลยีและเครื่องมือต้องคำนึงถึงความต้องการเฉพาะขององค์กร เช่น ขนาดของระบบนะครับ ประเภทของข้อมูลนะครับ งบประมาณ นะครับ และความซับซ้อนของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ขั้นตอนในการเลือกเทคโนโลยีที่ใช้ นะครับ ก็จะมีเรื่องการประเมินความต้องการขององค์กรนะครับ การทำความเข้าใจขององค์กรนะครับ การทำความเข้าใจของความต้องการขององค์กร เช่น ความสำคัญของระบบและข้อมูล RTO RPO ความซับซ้อนของโครงสร้างพื้นฐาน IT นะครับ ข้อจำกัดด้านงบประมาณนะครับ ก็จะช่วยในการเลือกเทคโนโลยีและเครื่องมือเป็นไปได้อย่างเหมาะสมนะครับ การสำรวจเทคโนโลยีและเครื่องมือที่มีอยู่ ครับ เช่น โซลูชันการสำรองข้อมูลนะครับ การจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ การกู้คืนระบบ และ บริการ Disaster Recovery as a Service นะครับ มีการประเมินความเข้าใจนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเทคโนโลยีและเครื่องมือที่เลือกเข้าเนี่ย ใช้ได้กับโครงสร้างพื้นฐานทางไอทีในปัจจุบันขององค์กรหรือไม่นะครับ เช่นการทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการแพลตฟอร์มคลาวด์หรือฐานข้อมูลที่ใช้ในองค์กรนะครับ การพิจารณาความยืดหยุ่นและการปรับขยายนะครับ ก็เลือกเทคโนโลยีที่สามารถปรับขยายได้ตามการเติบโตขององค์กร และมีความยืดหยุ่นในการรองรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในอนาคต นะครับ เช่นการเพิ่มจำนวนเซิร์ฟเวอร์หรือปริมาณข้อมูลที่ต้องมีการสำรองนะครับ มีการพิจารณาด้านความปลอดภัยนะครับ การเลือกเครื่องมือที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดนะครับ เช่นการเข้ารหัสข้อมูล การควบคุมการเข้าถึง การตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตในระหว่างการกู้คืนระบบนะครับ การพิจารณาความง่ายในการใช้งานนะครับ การเลือกเครื่องมือที่ใช้งานง่ายและมี interface ที่ไม่ซับซ้อนเนี่ยก็จะช่วยลดความซับซ้อนในการบริหารจัดการ DR และลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ การตรวจสอบการสนับสนุนและบริการหลังการขายนะครับ การเลือกเครื่องมือจากผู้ให้บริการที่มีการสนับสนุนและบริการหลังการขายที่ดีเนี่ยซึ่งรวมถึงการให้คำปรึกษา การฝึกอบรม การช่วยเหลือในกรณีที่เกิดปัญหา นะครับ การทดสอบและการประเมินผล การทดสอบเครื่องมือในสภาพแวดล้อมจริง เพื่อประเมินประสิทธิภาพ ความเสถียร ความสะดวกในการใช้งานก่อนที่จะนำมาใช้ในองค์กรนะครับ การคำนึงถึงต้นทุนนะครับ การพิจารณาต้นทุนรวม นะครับของการเลือกใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือเนี่ย เช่น ค่าลิขสิทธิ์ ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งและบำรุงรักษา ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม ครับตัวอย่างบริษัทที่มีความซับซ้อนในโครงสร้างพื้นฐาน IT เนี่ยเลือกใช้ VMware Site Recovery Manager สำหรับกู้คืนระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับและ Veeam Backup and Replication สำหรับการสำรองข้อมูลที่สามารถทำงานร่วมกันได้ และมีการสนับสนุนการทำงานในคลาวด์ ซึ่งทั้งสองเครื่องมือนี้เข้ากันได้กับโครงสร้างพื้นฐานปัจจุบัน และสามารถปรับขยายได้ตามความเติบโตทางธุรกิจ ครับ โปรแกรมนะครับที่แนะนำก็จะมี Veeam Backup and Replication นะครับก็เป็น โซลูชันที่ครอบคลุมทั้งการสำรองข้อมูลและการกู้คืนระบบ รองรับการทำงานในสภาพแวดล้อมนะครับ ลักษณะคลาวด์นะครับ <coughs> VMware Site Recovery Management นะครับ เป็นเครื่องมือจัดการ DR สำหรับองค์กรที่ใช้เทคโนโลยี VMware นะครับช่วยในการกู้คืนระบบอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ Microsoft Azure Site Recovery นะครับ ก็จะมีบริการที่ทำให้การสำรองและการกู้คืนเป็นไปได้อย่างราบรื่นในระบบคลาวด์นะครับ ข้อ 7 นะครับ การตรวจสอบและการอัปเดตแผน DR นะครับ เป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความพร้อม และประสิทธิภาพของแผน DR ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปขององค์กรนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานและความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การไม่อัปเดตแผน DR อาจทำให้แผนไม่สามารถใช้งานได้จริง ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ ขั้นตอนในการตรวจสอบและการอัปเดตแผน DR ก็จะมีการกำหนดตารางเวลาการตรวจสอบ นะครับ แผน DR อย่างสม่ำเสมอ เช่น ทุกไตรมาสหรือทุกปี หรือหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในโครงสร้างพื้นฐานนะครับหรือการดำเนินงานขององค์กร มีการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในธุรกิจและเทคโนโลยีนะครับ ตรวจสอบว่าโครงสร้างพื้นฐานไอทีนะครับ กระบวนการทางธุรกิจและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ถูกนำมาใช้เนี่ยมีผลกระทบต่อแผน DR หรือไม่ เช่นการ อัปเกรดซอฟต์แวร์ การย้ายข้อมูลไปยังคลาวด์นะครับ การเปลี่ยนแปลงระบบการจัดเก็บข้อมูลเป็นต้นนะครับ มีการตรวจสอบความเสี่ยงใหม่นะครับ ประเมินความเสี่ยงใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้น เช่น ภัยคุกคามทางไซเบอร์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางกฎหมาย การเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ที่อาจทำให้เกิดช่องโหว่ มีการทบทวนการปฏิบัติงานนะครับ ตรวจสอบว่าแนวปฏิบัติและขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยที่ระบุในแผน DR ยังมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการทำงานปัจจุบันหรือไม่ นะครับ และทำการปรับปรุงครับ มีความจำเป็นนะครับ มีการประเมินประสิทธิภาพจากการทดสอบที่ผ่านมานะครับ มีการอัปเดตข้อมูลผู้ติดต่อและการสื่อสารนะครับ มีการฝึกอบรมและการสร้างความตระหนักนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนเข้าใจในหน้าที่และรับผิดชอบ ของตนในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะมีการบันทึกและจัดเก็บข้อมูลนะครับ มีการประสานงานกับผู้จำหน่ายและผู้ให้บริการ นะครับ มีการทบทวนและอนุมัติแผนที่อัปเดตนะครับนำเสนอแผน DR ที่อัปเดตต่อผู้บริหารหรือคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง เพื่อรับรองความถูกต้องและอนุมัติแผนก่อนที่จะนำไปปฏิบัตินะครับ ตัวอย่างเช่น บริษัทเนี่ยทำการตรวจสอบแผน DR ของ บริษัททุกๆ 6 เดือน หลังจากการอัปเดตโครงสร้างพื้นฐานไอทีใหม่ บริษัทได้อัปเดตแผน DR โดยเพิ่มขั้นตอนการกู้คืน ข้อมูลจากระบบคลาวด์และได้ทบทวนการทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าระบบใหม่ทั้งหมดเนี่ยสามารถกู้คืนได้ตาม RTO และ RPO ที่กำหนดเป็นต้นครับ คือบริษัท A นะครับยกตัวอย่างใช้ระบบคลาวด์สำหรับการสำรองข้อมูล และการกู้คืนข้อมูลเมื่อเกิดเหตุการณ์ขัดข้องเนี่ย ระบบก็จะทำการสำรองข้อมูลทุกๆ ชั่วโมง และจำลองระบบในสภาพแวดล้อมคลาวด์แบบเรียลไทม์เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลสามารถกู้คืนได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับ โปรแกรมที่แนะนำก็อย่างเช่น Veeam นะครับ โปรแกรมสำรองและกู้คืนข้อมูล ที่ช่วยให้การฟื้นฟูระบบทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นะครับ AWS Disaster Recovery นะครับ บริการจาก Amazon Web Service ที่ช่วยในการสร้างสภาพแวดล้อมการกู้คืนในคลาวด์นะครับ Zerto นะครับโซลูชันที่ช่วยในการสำรองข้อมูลและการฟื้นฟูระบบอย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมคลาวด์หรือ On-Premise เป็นต้นครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ